สวัสดีครับชอบดีก็ฝากและชอบคลิปนี้ก็ฝาก <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Channel ของผมด้วยครับก็วันนี้ผมก็เลยอยู่บ้านที่บางกะปิเหมือนเดิม วันนี้ก็จะมาทำคลิป ออนไลน์รถเมล์กัน <laughs> สาย แนวเส้นทางดีกว่านะเอาแนวเส้นทางดีกว่าแนวเส้นทางของคนที่คน เริ่มจาก หมอชิต2ผ่าน สวนจตุจักรผ่าน เซ็นทรัลลาดพร้าวแต่สะพานมาจอดตรง แถวทางขึ้นสะพานนะ ก่อนถึงขึ้นสะพานจะเลี้ยวไปทางถนนลาดพร้าว ผ่าน MRT ลาดพร้าวผ่าน ถนนลาดพร้าวไปถึง สามแยกบางกะปิ ผ่านโชคชัย4ผ่าน โชคชัย4ผ่านตรง บิ๊กซีลาดพร้าวก็ผ่าน ตรงแถว ผ่านห้างน้ำจิต ก็ แต่ก็รถจะเลี้ยวขวาไปมุ่งหน้าไป ถนนศรีนครินทร์ ป้ายรามสาลีเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีส้ม ป้าย กรุงเทพกรีฑาก็สามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็ ป้ายแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมาก ตรงนั้นก็จะเชื่อมต่อรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ อนาคตจะเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน ในอนาคตก็เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีเหลืองด้วย แล้วก็เชื่อมต่อรถไฟไปสายตะวันออก เฉียงเหนือ ผ่านพัฒนาการ ตลาดเอี่ยมสมบัติ ซีคอน แล้วก็พา อุดม สีเอี่ยม มันจะเลี้ยว มันจะเลี้ยวไปทางนู้นอ่ะทางนู้นบำนาญนาตาก <laughs> ผ่านตรง เทพรักษ์ก็ ยังไม่รู้กม.ไทยเลย ผ่าน ตรงบางแก้วบางแก้ว บางแก้วปุ๊บ ก็จะ ชิดขวา เพื่อไปที่อู่เมกาบางนา จะไปชมก็ แค่นี้ ก็สวัสดีครับก็